แพ้ในเกมนัดประเดิมสนามสำหรับอาร์เจนตินาอะไรคือ ห้า เหตุผลที่ทำให้การแพ้ครั้งนี้ของอาร์เจนตินาจะเป็นผลดีกับพวกเขา วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ครับช่อง wowfootball มาพูดคุยกันนะครับกับเกมช็อกโลกเลยครับโอ้โหใครจะเชื่อครับทีมอย่างอาร์เจนตินาเต็งหนึ่งเต็งร่วมกับบราซิลในการคว้าแชมป์โลกในคราวนี้จะกล้ากล้าแพ้ต่อซาอุดิอาระเบียในเกมที่พวกเขานำก่อนแล้วก็โดนแซงครึ่งหลังสองประตูนะครับวันนี้เราจะมาว่ากันถึงว่าเกมแพ้อย่างที่รู้กันแล้วครับแพ้ไปแล้วแต่ว่า อะไรจะเป็นห้าเหตุผลที่ทำให้การแพ้ครั้งนี้ของอาร์เจนตินา เป็นผลดีกับพวกเขานะครับอย่างแรกเลยครับต้องบอกเลยครับว่าการแพ้ นัดประเดิมในเกมฟุตบอลเมเจอร์สำหรับเลโอเนล สคาโลนีคือเรื่องปกติเลยนะครับนี่เป็นครั้งที่สามนะครับสคาโลนีทำอาร์เจนตินาคว้าแชมป์รายการสำคัญก็คือแชมป์โคปาอเมริกาเมื่อคราวล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็คือพวกเขาเล่นโคปาอเมริกามาก่อนหน้านี้ เป็นแชมป์แต่นั่นก็แพ้นัดประเดิมสนามกับบราซิลนะครับสคาโลนีทำอาร์เจนตินามาแล้วสามครั้งโคปาอเมริกาสองนี่เป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกเหลือเชื่อเลยนะครับสามครั้งที่เล่นในรายการเมเจอร์แพ้หมดเลยนะครับอันนั้นการแพ้คราวนี้ไม่ได้เรื่องน่าตกใจหรือว่าไม่ได้เรื่องที่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับสคาโลนีแพ้ยังเป็นแชมป์ก็เคยทำมาแล้วนะครับเหตุผลที่สองครับการแพ้ที่ดูแล้วจะเป็นผลบวกกับอาร์เจนตินาก็คือการทำให้พวกเขาลดความกดดันลงมาครับอาร์เจนตินาไม่แพ้ใครมาแล้วสามปีติดต่อกันนะครับไม่แพ้ใครมาแล้วสามสิบหกนัดแน่นอนครับการไม่แพ้เยอะๆแบบนี้มันมีความกดดันแบกอยู่ในบ่าของตัวเองนะครับต้องการรักษาสถิติต้องการจะขึ้นมาเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในระดับชาติ แต่พอแพ้ปุ๊บในมุมบวกก็คือว่าสถิติความกดดันเหล่านี้เนี่ยมันหายไปแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องเกรงไม่ต้องมาซีเรียสกับสถิติที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานไม่แพ้ใครมาหลายปีก็ลืมตรงนี้ไปนะครับนั่นคือเหตุผลข้อที่สองครับเหตุผลข้อที่สามครับ ก็คือเรื่องของการที่พวกเขาได้รู้จุดอ่อนของตัวเองครับการแพ้นัดแรกของฟุตบอลโลกไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเพราะว่ามันยังมีเกมให้ได้แก้ตัวในนัดที่สองนัดที่สามในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งในกลุ่มของอาร์เจนตินา ยิ่งเกมอีกคู่หนึ่งเสมอกันพวกเขามีโอกาสถึงขั้นที่จะกลับมาเป็นแชมป์กลุ่มได้ก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่เราได้เห็นจุดอ่อนแล้วว่าการแพ้นัดนี้ของอาร์เจนตินาจุดอ่อนมีอะไรผู้เล่นอย่างคริสเตียโรเมโรที่ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์จะยังได้เป็นตัวจริงต่อไหมเปลี่ยนมาเป็นคนที่สดกว่าอย่างลินซาโดมาร์ติเนสหรือเปล่าตำแหน่งของโจนี่โลเซลโซที่ปาปูโกเมสเล่นจริงๆแล้วเหมาะกับการเป็นปาปูโกเมสไหมจะให้ ชูเลียน อัลวาเรสหรือเปล่า รวมไปถึงตรงกลางที่ก็มีตัวเลือกหลากหลาย จะเป็นดาวรุ่งอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสได้ออกสตาร์ทบ้างไหม นี่คือ การเห็นจุดอ่อนของตัวเองครับ เป็นข้อที่สำคัญมากๆ แล้วยิ่งมีเวลาแก้ตัวอีกสองนัดในรอบแรก ก็คือเรื่องที่ดีนะครับ ข้อที่สี่ครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนพูดมาอยู่ตลอดนะครับ ในการเล่นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ครับ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ย ทุกทีมไม่สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทุกนัดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเขาว่ากันว่าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยคุณจะมีหนึ่งเกมที่ดีที่สุด และจะมีหนึ่งเกมที่แย่ที่สุด ถ้ามองมุมนี้อาร์เจนตินาคงไม่มีเกมไหนแย่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ดังนั้นพวกเขาใช้เกมที่แย่ที่สุดของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดโควต้าตรงนี้ไปได้เลย ต่อจากนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆแล้ว อีกหนึ่งเหตุผลคือเหตุผลที่ห้าครับ ทีมอย่างสเปนยังทำได้เลยครับ ในปี สองพันสิบ สเปนเป็นแชมป์โลกด้วยการประเดิมนัดแรกของ พวกเขาด้วยการแพ้ต่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แพ้ไป ศูนย์หนึ่ง แต่สุดท้ายสเปนก็ กลับมาเป็นแชมป์ได้ดังนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยครับ นั่นคือ ห้า เหตุผลนะครับที่ผมหยิบมาให้เลยครับ แฟนอาร์เจนตินาครับ ไม่ต้องไปโทษนู่นไม่ต้องไปโทษนี่ครับ มองมุมบวกเลยครับ นั่นคือ ห้า ข้อแล้วครับที่การแพ้ของอาร์เจนตินาไม่มีปัญหาอะไร แพ้แล้วเป็นจุดดี แพ้แล้วเป็นจุดเด่นของพวกเขาด้วยซ้ำไป ยังมีเวลากลับตัว ยังมีเวลาแก้ไข ยังมีเวลาปรับปรุง ผมยังเชื่อว่าในทัวร์นาเมนต์นี้อาร์เจนตินายังมีทีเด็ดนะครับ อย่าลืมครับ ช่อง wowfootball วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลโลกแทบจะทุกเกมหลังเกมฟุตบอลโลก กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ